สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายวันที่ สิบห้า ของนิชกรนะคะ วันนี้ก็พามาติดตามน้องออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ว่าวินัยที่ดีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนเรานะคะ นอกจากที่จะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีแล้วนะคะ ก็จะต้องมีสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการที่จะเป็นคน introvert หรือว่าคนที่สามารถทำอะไรอยู่คนเดียวได้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลักษณะของ introvert ก็คือจะมีมุมเขาเรียกว่า เอ่อ space ของตัวเองนะคะ ในการที่จะทำอะไรของตัวเอง การออกกำลังกายของน้องก็สังเกตว่าจะเป็นคนเดียวนะคะ บางคนชอบออกเป็นหมู่ ชอบอยู่กับคนเยอะๆ บางคนชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรที่ เอ่อ เป็นไปตามแผนที่ตัวเองวางไว้ หรือว่าเป็นไปอย่างที่เรา อันนี้แดดยังไม่ออกนะคะ วันนี้น้องมาเช้ามาก ก็มาติดตาม <laughs> การออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้ก็เป็นชุดออกกำลังกายที่ firm แล้วนะคะ ก็หุ่นก็คือกลับมาเกือบจะเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ก็เกือบจะเหมือนเดิมแล้วก็ดีมากการออกกำลังกายนะคะ ทำให้นอนหลับแล้วก็ เอ่อ สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่อาทิตย์ใหม่ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะพาดู เอ่อ ถนนนะคะ ชาวบ้านเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็แดดยังไม่มีนะคะวันนี้ ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ บริเวณแถวนี้ข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้อีกอันหนึ่ง นี่แหละค่ะ ทุกวันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้รถ รถเยอะ มีออกซิเจน คาร์บอนได คาร์โบไดออกไซด์เยอะนะคะ วันนี้ก็เอารถน้อยๆนะคะนี่แหละค่ะ อากาศดีก็คงจะเป็นเวลาช่วงนี้นะคะ มาตามดูน้องออกกำลังกายกันนะคะ ต้องตั้งใจออกนิดนึงก็พอออกไปเรื่อยๆก็จะขี่เร็วได้นิดนึงนะคะทุกวันนะคะ เราก็จะให้อากาศบริสุทธิ์แดดเริ่มออกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าอาทิตย์ดีนะคะ อากาศเป็นสัปดาห์ออกกำลังกายออกกำลังกายนะคะ